จากหน้าไพ่นะ มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ แล้วก็มีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะเอ่อ ไม่มีธาตุลม แล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะเด่นๆก็จะมีเป็น Magician วันพุธ เอ่อ Wheel of Fortune วันพฤหัสนะ The Lover ราศีเมถุน แล้วก็ Chariot คือกรกฎนั่นเองนะ เอ่อ อันนี้เป็น สองไม้กับคู่ twin flame นะ สำหรับอันนี้นะก็ ตอนนี้นะเหมือนเขานะอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าตอนนี้ไปท่องเที่ยวไปปลดปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งนะชีวิตอิสระมากนะสำหรับ หน้าไพ่วันนี้นะตัวเขาก็ได้นะ เคย เคยรู้จักกันหรือเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะแล้วก็ณตอนนี้นะ เหมือนจะมีการ reunion หรือว่ามีข่าวดีได้ไปงานเลี้ยงฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะเขาอยู่ ห่างไกลคุณนะถ้าสองไม้นะก็คือเป็น เอ่อคนต่างแดนต่างชาติได้นะแล้วสำหรับนี้นะนี่ถือลูกแก้วอยู่นะเขาส่องคุณอยู่ก็ได้นะ จากแดนไกลนะถ้ายังมีโซเชียลอยู่นะ ก็คือเขานะตอนนี้น่าจะมีความสุขปลดปล่อยไปเที่ยวอยู่ก็ได้นะไปทัวร์หรือเปล่านะหรือว่าไปท่องเที่ยวพักร้อน อะไรก็ได้นะแล้วก็ไปกับครอบครัวหรือเปล่านะมีสิบเหรียญนะแล้วก็มีการไปเลี้ยงฉลองหรือมีข่าวดี นะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเดี๋ยวจะได้กลับมา reunion หรือเปล่านะเพราะว่ามีสี่ไม้นะสี่ไม้เป็น ไพ่นะของคู่ twin flame นะหนึ่ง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 นะสี่ไม้นะยัง รู้สึกถึงอยู่นะแล้วก็นี้ สำหรับเขานะน่าจะคุณกับเขาน่าจะเป็นคู่ twin flame กันหรือเปล่านะส่องจากระยะไกลนะสี่ไม้นะ ก็อาจจะมีการ reunion นะคะเพราะสามถ้วยคือนอกจาก friend zone จะหมายถึงการ reunion ได้มากลับมาเจอมาจอกันอีกนะไพ่ต่างชาติขึ้นมาสองใบนะก็คือ Chariot เป็นคนในเครื่องแบบคนต่างชาติต่างแดนคนที่ ทำงานเซลล์โลจิสติกแอร์สจวตอะไรพวกนี้ได้นะ แล้วก็ มีไพ่สองไม้ด้วยนะสองไม้กับ Chariot เป็นคนต่างชาตินั่นเองนะนี่เป็นกรกฎนะ Magician นะเขาน่าจะวางแผนมาอย่างดีแล้วนะในการกลับมาหาคุณหรือมา action เพื่อมาขอ reunion หรือได้กลับมาเจอกันโดยที่มีบุคคลที่สามมีเพื่อนนะ มาช่วยนะ ต้องมีบุคคลที่สามนะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคือถ้าไม่ใช่เขา action ด้วยตัวเองวางแผนโดยให้มีบุคคลที่สามเพื่อนนะ ที่รู้จักทั้งคุณและเขานะทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกันในงานงานหนึ่งก็ได้นะ Wheel of Fortune นะเป็นเรื่องของกงล้อโชคชะตานะหรือเป็นไพ่ Destiny ได้นะนี่ก็คือจะ ได้สมหวังนะมีเกณฑ์อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือว่ายังสนิทผูกพันกันอยู่นะ เหมือนกับเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะ Wheel of Fortune ก็เดี๋ยว โอกาสที่จะได้วนกลับมาเจอกันมีอีกนะแต่ว่าคุณนะตอนนี้เป็น Queen Wand ไปแล้วนะ ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะนะตอนนี้นะจนอาจจะลืมเขาไปแล้วก็ได้นะถ้าเกิดห่างกันไปนานแล้วนะ หนึ่งถ้วยนะยังรู้สึกดีอยู่นะสำหรับเขานะรู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึก ยังชอบอยู่นะมี Knight of Cups กับหนึ่งถ้วยนะอาจจะมีข่าวดีมาขอเริ่มใหม่ก็ได้นะหรือว่าเขาอาจจะตอนนี้ไปมีคนใหม่แล้วก็ได้นะไปเริ่มใหม่นะคะหนึ่งถ้วย ก็ยังเป็นคนที่รักอิสระเหมือนเดิมนะไพ่ The Fool นอกจากหมายถึงการเริ่มต้นแล้วก็คือเขายัง เป็นพวกโสดอิสระไม่ผูกมัดไม่คิดแต่งงานไม่อะไรนะคือถ้าเกิดมีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วเขาก็จะชอบทำตัวเหมือนโสดนะก็ยัง ไปเรื่อยๆอยู่นะถึงแม้ว่าอาจจะมีคนในใจหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นกับคนใหม่เขาก็ตามนะแต่สำหรับคุณมันเป็น กงล้อโชคชะตานะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Major Arcana นะ ก็เป็นไพ่ใหญ่นะที่หนีไม่พ้นนะมันคือ เป็นลิขิตนะมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะเขาให้เจอก็คือเจอนะถ้าเขาให้จบก็คือจบนะอันนี้เป็นไพ่ที่ว่าคุณกับเขาต้องมาเจอกันแล้วก็รู้สึก เอ่อผูกพันกันเป็นครอบครัวหรือรู้สึกสนิทชิดเชื้อเหมือนคนในครอบครัวนะแต่ตอนนี้ คุณดูเป็นอิสระ independent นะ Queen of Wands คือเอ่อสวยมีเสน่ห์เก่งหล่อมีเสน่ห์ก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้ สนใจเขาแล้วนะตอนนี้เหมือน คุณไปทำอย่างอื่นมากกว่านะอาจจะไม่ได้สนใจ แล้วนะถ้าเกิดห่างกันไปนานแล้วนะเขาจะเห็นว่า มีไพ่ห่างไกลนะเส้นขนานนะแต่เขาส่องอยู่ระยะไกลนะเขาอาจจะดูคุณแบบ ห่างๆก็ได้นะแต่การที่จะวนกลับมาก็มีเกณฑ์นะเพราะว่า มี Magician กับ Chariot นั่นเองนะอย่างที่บอกนะเขาคิดอยู่แต่ถ้ามานะ ถ้าตัวเขานะเหมือนเขาต้องการให้มีบุคคลที่สาม มาช่วยมากกว่านะหรือมีเหตุที่สามมีสถานที่มีอะไรที่มันมาดึงให้คุณกับเขากลับมาเจอกันนะโดยที่ได้กลับมา reunion นะแล้วก็ เขายังรู้สึก อยู่นะยังมั่นคงยังมีความผูกพันอยู่นะ The Lover ด้วยนะก็ไม่ได้รู้สึกแบบพี่น้องแน่นอนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบเพื่อนนะเพราะว่า The Lover เป็นลักษณะของ คู่รักรักทางเลือกนั่นเองนะก็เพราะว่าเขายังไม่ได้ จริงจังกับใครนะแต่ว่า ต้องบอกตรงๆว่าเขายัง รู้สึกถึงคุณอยู่และรู้สึกสนิทนะเพราะว่าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือว่ารู้สึกเหมือนคนในครอบครัว ก็ได้นะคือยิ่งมีไพ่ Twin Flame ขึ้นแสดงว่าจะค่อนข้างรู้สึก deepening มากกว่าคนอื่นนะแล้วมี Wheel of Fortune ด้วยนะยังไงก็หนีไม่พ้นนะเพราะว่า เขาให้คุณมาเจอกันก็ต้องเจอกันอยู่ดีนะ จะบอกว่าเจอแล้วไม่ได้ลงเอยก็ต้องเจออยู่ดีนะเพราะว่ามันเป็น ลิขิตนะอาจจะเคยมีกรรมอันชาติก่อนก็เลยมาเจอกันนะเพื่อมาชดใช้ก็ได้นะมารู้จักนะอะไรประมาณนี้นะแต่เขายังรู้สึกถึงคุณอยู่นะไม่ได้ รู้สึกแบบเพื่อนนะรู้สึกพิเศษกว่าเพื่อนนะทั้ง The Lover ทั้งสามถ้วยนะแล้วก็เป็น ความผูกพันแบบ Twin Flame ด้วยนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้